ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวนำ เอฟ ซี นะครับมาชม นะครับรถไถนะครับที่อยู่ภายในร้านของเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมซึ่งคลิปนี้จะเป็นรถที่จอด อยู่โซนหลังร้านนะครับผมซึ่งก็มีด้วยกันหลายคัน นะครับหลายรายการหลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับไล่เรียงก็ตั้งแต่ คูโบต้านิวฮอลแลนด์ฟอร์ดจอห์นเดีย นะครับอ่าแล้วก็มียันมานะครับ หลายคันหลายค่ายนะครับหลายรุ่นเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมว่า แต่ละคันตอนนี้ที่อยู่โซนหลังร้านมีคันไหนราคาไหนบ้างซึ่งคลิปนี้ก็เริ่มต้นอยู่ที่แสนกว่าบาทครับราคาเบาๆนะครับอ่า หนึ่งในนั้นแสนกว่าบาทเนี่ยมีคันไหนบ้างเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีหลายหลายราคา นะครับผมเริ่มต้นคันนี้ครับจอห์นเดีย ห้าสามหนึ่งศูนย์เพลาเดียว นะครับผมตัวนี้จะได้อุปกรณ์ใบดันผันหลัง นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับจอห์นเดียห้าสามหนึ่งศูนย์เพลาเดียวนะครับห้าสามหนึ่งศูนย์ตัวนี้จะห้าสิบแรงม้าครับสามสูบนะครับผมจอห์นเดียจะทำเป็นสามสูบครับห้าสิบแรง เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับสภาพก็ ใช้ได้ครับผมก็มีตำหนิบางจุดอย่างเช่นเบาะขาดมีอะไรพวกนี้ ตามธรรมชาตินะครับของรถที่เป็นรถสภาพเดิมๆไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพนะครับอ่าก็จะได้ใบดันหน้ากับผานหลัง แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับราคานี้ส่งฟรีสามร้อยกิโลนะครับจอห์นเดียห้าสามหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า นี่เป็นคันที่หนึ่งนะครับ อ่าจะเอาแถวหน้าก่อนแล้วกันนะครับแถวแถวหลังก็ค่อยว่ากันอีกทีถัดมาเป็นฟอร์ด อ่าตัวนี้เป็นฟอร์ด ห้าพัน นะครับฟอร์ด ห้าพัน ตัวนี้ก็จะได้อุปกรณ์ใบดันผานหลัง ใบดันผานหลังราคาเบาๆเช่นกันครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทราคาเท่ากันครับกับจอห์นเดียอ่าตัวตนและหุ่นนี่ก็ใกล้เคียงกันครับอ่าเป็นอ่ารถเพลาเดียวเหมือนกันอุปกรณ์สองชิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับอ่าตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะครับฟอร์ดตัวนี้อ่าส่วนจอห์นเดียไม่มีเล่มนะครับคันนี้อ่าก็ราคานี้ขายแบบนี้เลยไม่มีเล่มออกเป็นสัญญาซื้อขายให้ครับอ่าในนามบริษัทเคแทรกเตอร์ส่วน ฟอร์ด ห้าพัน นี่เล่มทะเบียนพร้อมจัดไฟแนนซ์ได้ครับคันไหนที่มีเล่มจัดได้ทุกคันอ่าฟอร์ดเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทรุ่นนี้จัดไฟแนนซ์ได้ถึงแสนเก้านะครับจัดได้เกินตัวอีกนะครับ นะครับสนใจก็สอบถามมาเพิ่มเติมได้อีกครับรายละเอียด ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับเคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับผมอ่าผม ยินดีรับสาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเงินสดเงินผ่อนถัดมาจะเป็น New Holland นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น อ่า ที ที ห้าห้า นะครับ เป็น โฟร์ wheel สองเพลานะครับ ตัวนี้เป็นรถเก็บงานให้แล้วนะครับผมเช็ครั่วซึมไฟสีสันให้ใหม่เล่มปี ห้าเก้า ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ถึง สามแสนสามหมื่น ครับ อ่า ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองชิ้นแถมส่ง ถัดมาคันที่ สี่ จะเป็นคูโบต้าบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้เป็นรถ รถ รถ เดี๋ยวขอดูเล่มแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปี ห้าเจ็ด อ๋อ โอเค ตัวนี้ปี ห้าเจ็ด นะครับผม ปี ห้าเจ็ด เก็บงานใหม่ ยางใหม่ สี่ เส้นเลยนะครับ ยางหน้าใหม่ ยางหลังใหม่ ยางใหม่ สี่ เส้น เล่มปี ห้าเจ็ด เช็คสภาพให้ใหม่ทั้งคัน อ่า ตัวนี้ปรับราคานะครับ จาก ห้าแสน กว่าๆนะครับ ห้าแสน เดิมเดิมรีวิวอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะครับ คันนี้เดี๋ยวลดให้ครับ คลิปนี้ลดไป สองหมื่น ไปเลยนะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เหลืออยู่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เก็บงานใหม่ยางใหม่ สี่ เส้นอุปกรณ์ สอง ชิ้นเล่มปี ห้าเจ็ด เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี เหลือ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ รับส่วนลดไป สองหมื่น บาทนะครับ จาก ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน หน้าหลังครับ ถัดมาเป็น New Holland ที ซี สี่สิบแปด อาร์ ตัวนี้ลูกค้าจังหวัดสกลนครเพิ่งโอนจองออนไลน์มาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เก็บงานเช็คให้เรียบร้อยยางหน้าใหม่นะครับ ได้ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมเช็คใหม่ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นใบดันผันหลังส่งฟรีถึงสกลนครอำเภอสว่างแดนดินครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมนะครับ ถ้าท่านชมอยู่ก็อ่ารีวิวให้แล้วนะครับ ตัวนี้ New Holland ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นะครับ ท่านก็ติดตามในช่อง YouTube เช่นกัน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ อ่า ตัวนี้ลูกค้าจากจังหวัดสกลนครนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับผม อ่า จัดได้สดได้ผ่อนได้ครับ อ่า เราก็มีไฟแนนซ์รองรับให้นะครับ ตัวนี้ ถัดมาจะเป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ตัวนี้ก็จะเป็นรถเก็บสภาพใหม่เช่นกันครับ อ่า นะครับ ยางหน้าใหม่ครับ ยางหลังเดิมนะครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนปี ห้าหนึ่ง จะได้อุปกรณ์ใบดันผานหลังนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สามแสนเก้าพัน บาท เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม เช็ครั่วซึมไฟสีสันใหม่นะครับ ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิม อุปกรณ์ใบดันผานหลังนะครับ และก็ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับผม ของเคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ ถัดมาจะเป็นยันมา ยันมาตัวนี้เป็นยันมา สี่เก้า นะครับ อ่า อี เอฟ สี่เก้า สี่ ที ตัวนี้เช็คใหม่ทั้งคันยางใหม่ สี่ เส้นเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เล่มปี ห้าห้า นะครับ เปิดราคาไว้อยู่ สอง เก้าเก้า นะครับคันนี้ติดจองไปแล้วขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดพิจิตรนะครับจองเอาไว้เดี๋ยวรอเลือกจัดส่งครับวันที่สิบนี่แหละเดี๋ยวจัดส่งให้แต่เช้าเลยนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับลูกค้าจังหวัดพิจิตรครับโอน มัดจำนะครับจองออนไลน์มานะครับรอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับผมแล้วก็สั่งเพิ่มโรตารี่ด้วยนะครับลูกค้าเอาอุปกรณ์สามชิ้นนะครับจัดให้ครับตามคำขอ ก็ สามชิ้นก็มีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมไปอีกถัดมาจะเป็น ตัว Ford สามเก้าสามศูนย์ ตัวนี้จะเป็น โฟร์ wheel นะครับสองเพลาสามเก้าสามศูนย์ ตัวนี้ไม่มีใบดันมานะครับรถเราจะนำเสนอขายเฉพาะตัวรถกับผานหลังนะครับสองเพลาเล่มทะเบียนพร้อมนะครับตัวนี้ห้าสิบสี่แรงม้าครับสามสูบนะครับห้าสิบสี่แรงสามสูบตัวเท่าๆกับจอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์เลยครับพอๆกันแต่จะเป็นสองเพลา นะครับห้าสิบสี่แรงม้าแต่ถ้าเป็นจอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์ถ้าสองเพลามันจะอยู่ที่ห้าสิบห้าแรงม้าใกล้เคียงกันครับนะครับหุ่นเท่าเท่ากัน นะครับตัวนี้จะเป็นค่ายฟอร์ดนะครับ สามเก้าสามศูนย์สองเพลา ตัวนี้เอาตัวรถกับผานหลังนะครับตัวรถผานหลังนะครับ อ่าแล้วก็เล่มทะเบียน ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองราคาถูกๆครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวรถผานหลังผานเดี๋ยวแถมเป็นผานเจ็ดไปเลยครับอ่าตัวรถผานเจ็ด แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองตัวรถผานหลังเล่มทะเบียนอีกต่างหากนะครับผมฟอร์ดสามเก้าสามศูนย์สองเพลา อ่าตรงนี้จะเป็นยันม่านะครับมียันม่าสามสิบเก้าตัวนี้เก็บงานสวย นะครับเช็คโรซึมไฟสีสันใหม่คมใบดันเหลือเต็มสีสันสวยงามอ่าสีให้เป็นล้อทองนะครับล้อเป็นของรุ่นใหม่ นะตัวนี้อ่าเล่มทะเบียนพร้อมครับอุปกรณ์จะได้ใบดันผานหลัง ยางหน้าเหลือเยอะครับยางหลังดอกเต็มเต็มใหม่ๆอยู่เลยครับยางหลัง นะครับยันม่าสามเก้าสามที นะครับ อ่าตัวนี้สวยๆเลยนะครับผมพื้นที่อาจจะแคบนิดนึงต้องขออภัย นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ใบดันผานหลังส่งฟรีสามร้อยโลครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยยันม่าสามเก้าสามที นะครับถัดไปก็จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี Kubota นะครับตัวนี้รถสภาพเดิมๆนะครับสีเดิมทั้งคัน สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับเครื่องเดิมไม่เคยแกะปั๊มไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับรถเดิมๆครับมีแค่แผ่นหลังคาแตกครับตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้อ่ายางหน้า ดอกสูงครับยางหลังดอกเหลือเยอะใช้ได้อยู่นะครับผม อ่าช่วงท้ายก็แห้งดีครับผม นะครับท้ายแห้งสีเดิมนะครับ ยางหลังใช้ได้นะครับผม อ่ามีแผ่นหลังคาแตกเดี๋ยวเปลี่ยนหลังคาให้นะครับอ่าสี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี รถสภาพเดิมๆเครื่องเดิมคลัตช์เดิมไม่เคยแกะ นะครับตัวนี้หน้าหลังเล่มทะเบียนนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ใหม่ นะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ราคาเบาๆอ่า นอกจากรถไถนะครับ ก็จะมีทั้งรถเกี่ยวข้าวนะครับ รถเกี่ยวข้าวตรงนี้เราก็ขายนะครับผมนะครับ เป็นปานเจริญการช่างสองคันนะครับ ปานเจริญการช่างสองคัน แล้วก็เทรลเลอร์สิบล้อนี่สองคันอ่าเทรลเลอร์คันนี้อยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่าเทรลเลอร์คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสองเพลาครับ ตัวนี้เป็นอีซูซุ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัว ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นฮีโน่นะครับอ่าเทรลเลอร์สองเพลาทั้งคู่ ส่วนปานเจริญนะครับ รถไถเราเอ่อขายรถเกี่ยวเราก็ขายครับ ปานเจริญการช่างคันนี้นะครับอ่าบิวเป็น สองพันยี่สิบสอง นะครับอ่าราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทครับ คลิปนี้เอาไปเลยครับล้านสองแสนเก้าหมื่นส่วนอีกคันนี้จะเป็นรถใหม่ป้ายแดงปีที่แล้วเขาเกี่ยวไปนาเดียว อันนี้รถใหม่ป้ายแดงนะครับอ่าตัวนี้ก็ราคาสองแสนอ่าสองโทษทีสองแสน <laughs> เอาไปสองล้านหนึ่งแสนบาทครับคันนั้นสองล้านหนึ่งแสนครับคันนี้ล้านสองแสนเก้าหมื่นนะครับอ่าอาจจะแคบนิดนึงต้องขออภัยอ่าคันแรกนะครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท คันที่สองซื้อป้ายแดงมาปีที่แล้วครับ เกี่ยวนาเดียวไปเจ็ดร้อยกว่าไร่ ขายอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนบาท คันนี้ก็เกี่ยวนาปีไปเจ็ดร้อยกว่าไร่ราคาได้เท่าๆกันนะครับเพราะเกี่ยวแค่พื้นที่ที่โซนหนองกี่นะครับตอนนั้นก็ล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเอาไปเลยครับ ถัดมามันจะมีอีกแถวสองด้านในนะครับ แถวสองด้านในอาอาจจะแคบนิดนึงนะครับผม แถวสองด้านใน พอเดินได้ ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงนะครับ ตัวนี้แมนยูห้าสิบเอ็ดแรงอ่าตัวนี้ลดราคาให้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัวที่แล้วนำเสนอราคาน่าจะอยู่ที่สาม สามแสนแปดหมื่นใช่ไหมครับสามแสนแปดหมื่นเก้าพันคลิปนี้เอาไปสามแสนห้าหมื่นเก้าพันครับลดไปสามหมื่นนะครับคันนี้ยันมานะครับ แถมหน้าหลัง ราคานี้ยังแถมเก็บสีให้ใหม่อีกนะครับผมนะครับ สีเดิมมันซีดไปแล้ว เดี๋ยวเก็บสีให้ใหม่เลยครับสามห้าเก้านะครับ อ่าสามแปดเก้าไม่ขายขายสามห้าเก้าแล้วก็ทำสีให้ใหม่ทั้งงานเช็คให้นะครับผมยันมาสามสิบเอ็ดเอ้ยห้าสิบเอ็ดแรงถัดมา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้สภาพเดิมๆอยู่ครับ ตัวนี้เล่มปีหกหกอะไรเอ่ยหกสามรถเดิมๆสีเดิม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถปีหกสามรถสภาพเดิมๆใบดันผ่านหลังครับ เล่มปีหกสาม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถัดมา แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัวนี้เก็บงานใหม่ สี่ห้าศูนย์แปด เก็บงานใหม่ ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมนะครับ อ่า จะได้อุปกรณ์หน้าหลังรถเช็คให้เรียบร้อยครับ สี่ห้าศูนย์แปด ตัวนี้เป็น ดี ที นะครับผม ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สภาพนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และมีคันใหม่กำลังมาครับ ราคาถูกๆนะครับ อ่า สี่ห้า นะครับ คันนั้นขายอยู่แสนเก้า เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมอีกทีนึง คันนี้อยู่ สองสี่เก้า นะครับผม หน้าหลัง เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้เล่มปีห้าหนึ่งนะครับ สภาพเดิมๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยครับ หลังคาไม่สวยยัง เดี๋ยวรอเก็บงานก่อนแล้วกันคันนี้ แต่ถ้าจะเอาจริงก็อยู่ สามแสนกว่าบาทครับ เผื่อสนใจนะครับ สามแสนกว่าบาทนะครับ อ่าถัดมาจะเป็นจอห์นเดียร์เพลาเดียวอีกคันนึงครับสามสองหนึ่งศูนย์อ่าตัวนี้ตัวรถ อ่าใบดัน เอาคลิปนี้แถมพันหลังไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วกันนะครับหนึ่งแสน อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับตัวรถใบดัน ผานหลังนะครับสามสองหนึ่งศูนย์เพลาเดียวนะครับจอห์นเดียร์ ถัดมาจอห์นเดียร์เพลาเดียวอีกคันครับห้าสามหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ก็ ใบดันผานหลังเล่มทะเบียนอ่าตัวนี้ไม่มีเล่มต้องขออภัยอ่ารถเครื่องเกียร์ดีแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทหน้าหลังครับเอาไปเลย แล้วก็สุดท้ายท้ายสุด แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวนี้นะครับเก็บงานให้นะครับ อ่ายางหลังใหม่ยางหน้าเดิม นะครับสี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวนี้เล่มปีห้าสี่ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับยางหลังใหม่ยางหน้าเดิมนะครับได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเล่มปีห้าสี่แล้วคันนี้ลดไปอีก สองหมื่น แล้วกันคลิปนี้เหลืออยู่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลดให้ไปเลยครับจากป้าย นะครับเก็บงานเรียบร้อยยางหลังใหม่ยางหน้าเดิม นะครับอุปกรณ์สองชิ้น นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ สามแสนสามหมื่น ครับคันนี้ ถ้าผ่อนก็ดาวแค่ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ดี ที ครับผมคลิปนี้ก็ฝาก ไว้ประมาณนี้ไม่นับจำนวนคันเมื่อกี้ไม่ทราบว่ากี่คันแต่ก็ไล่เรียงดูเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากรถที่จอดอยู่โซนหลังร้านไว้ประมาณนี้ครับผมท่านใดสนใจ อยากทราบรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ครับตามเบอร์ที่แจ้งหรือจะคอมเมนต์มาใน YouTube ตอบแชทใน Facebook ก็ได้นะครับผมช่องทางนะครับแฟนเพจของร้านเคเอสแทรกเตอร์ชื่อไลน์ก็เคเอสแทรกเตอร์ครับชื่อเฟซก็ชื่อเดียวกันช่องก็ช่องเคเอสแทรกเตอร์เช่นกัน นะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับอ่าประมาณนี้ถูกใจคันไหนก็โทรมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นอย่างสูงครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ